สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเดินสะพาน Harbour Bridge ค่ะ สะพานอันนี้นะคะเป็นสะพานที่มีชื่อของซิดนีย์นะคะ ใครที่ไปซิดนีย์ต้องรู้จักสะพานอันนี้นะคะ Harbour Bridge ค่ะ ที่จะเป็นสะพานที่พาเราเข้าเมืองซิดนีย์นะคะ เราจะเดินข้ามสะพานจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งจะเป็นตัวเมืองของซิดนีย์ค่ะ และในระหว่างการเดินค่ะ เราก็จะได้เห็นโอเปร่าเฮาส์ซึ่งเป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งของซิดนีย์นะคะ จากบรรยากาศสูงๆบนสะพานค่ะ วันนี้เดินทางด้วยรถไฟค่ะ คนน้อยมาก ลงที่สถานีนี้ Milsons Point ขึ้นบันไดไปหลายสิบขั้นอยู่เหมือนกันนะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศบนสะพานค่ะ คือสะพานอันนี้ค่ะ สูงมากแล้วก็ยาวมาก เพราะว่าเป็นสะพานข้ามแม่น้ำจากนอกเมืองเข้าสู่ตัวเมืองนะคะ ระยะทางที่เดินนี้ก็นานอยู่นะ ไกลเดินเหนื่อยเหมือนกัน แล้วก็เพื่อความปลอดภัยเนี่ยเขาก็จะมีรั้วกั้นเอาไว้อย่างดีเลย ตรงนี้ก็เป็นภาพจากมุมสูงนะคะ ที่สุถ่ายบนสะพานระหว่างที่เดินอยู่ คือก็พยายามเก็บภาพจากมุมสูงให้ได้เยอะที่สุดนะเนาะ ก็มองเห็นหมู่บ้านดอกไม้แจ็คคารันดาสีม่วงเห็นไหมคะ สวยมาก ตรงนี้เป็นแม่น้ำใหญ่มากแล้วก็เริ่มเห็นโอเปร่าเฮาส์แล้วนะคะ อย่างสวยคือมองไปแล้วแบบสบายตาดี คือเราเดินไปแล้วก็ดูบรรยากาศแม่น้ำสวยๆ ดูเรือดูโอเปร่าเฮาส์ได้เต็มตาเนาะ บางทีเส้นทางเนี่ยมันดูเหมือนยาว แต่ว่าพอเราเดินแล้วเราดูอะไรที่มันสวยๆแบบนี้มันก็หายเหนื่อยด้วย เรือสีเหลืองนั่นค่ะเป็นเรือเฟอร์รี่นะคะ เป็นเรือข้ามฟาก สุดปลายทางเราจะลงสะพานกันแล้วค่ะ เห็นซุ้มๆหลังคานะไหมคะ ตรงนั้นคือตลาดนะ เดี๋ยวเราไปเดินกัน ที่นี่ส่วนใหญ่เราจะเป็นตลาดงานฝีมือค่ะ แต่ว่าซุ้มนี้ที่ถ่ายนี่คือชอบที่สุด ขออนุญาตเขาแล้วด้วยนะ เดี๋ยวจะส่งแท็กเอาไว้ให้ เผื่อว่าใครอยู่ซิดนีย์จะแวะไปดูเนาะ อันนี้เป็นตลาดที่ The Rocks นะคะ The Rocks ที่ซิดนีย์ค่ะ ลงสะพาน Harbour Bridge มาก็เจอเลย แวะไปดูคุณป้าได้นะคะ เธอให้นามบัตรมาเดี๋ยวซูจะแนบเอาไว้ให้ อันนี้ก็พอดีสุไปมันเป็นวันฮาโลวีนพอดีเขาก็แกะสลักฟักทองอยู่ ดูดิเก่งมากสวยมาก แล้วแกะไปขายไปด้วยนะหนังกลางแปลง มีหนังกลางแปลงให้ดูด้วย แล้วเราก็เดินมาถึงอีกฟากหนึ่งของสะพานเนาะก็จะเป็น ทางฝั่ง Opera House วันนี้ก็คนเริ่มออกมาเดินละ ก็มีร้านอาหารที่อยู่ข้างๆ Opera House กัน ผู้คนก็เริ่มออกมาใช้บริการกันแล้ว พอดีได้ถ่ายได้แบบ รายละเอียดของลายบนหลังคา Opera House เดี๋ยวดูกันค่ะงานละเอียดมากเนาะ
Main one and
ตรงนี้เราก็จะเดินอ้อมไปอีกฟากหนึ่งของ Opera House นะคะ ฝั่งนี้เนี่ย ไม่มีร้านค้าไม่มีร้านอาหาร ผู้คนก็จะเดินน้อย แต่บรรยากาศก็สวยสวยมากแล้วก็เงียบด้วย เห็นสองตายายนั่นก็อิจฉาอยู่แกได้มุมดีมาก <laughs> อยากไปนั่งตรงนั้นมั่งแต่ว่าแกจองไปละ ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ไปเดินในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็นำบรรยากาศมาฝากกันค่ะ ส่วนตัวแล้วก็บอกให้ช่างถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรูปให้หน่อยก็ได้มาแค่ประมาณนี้ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบบรรยากาศของเมืองซิดนีย์ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ